สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ เมื่อกี้นะได้ยินใครก็ไม่รู้ทำเสียงหวานหวานพอเจ้าได้ยินเมื่อกี้นะ
จะได้เจอป้าป้าแล้ว
เราเราก็ถึงบ้านแล้วเราจะได้เจอผัวแล้ว
เจอ หามึง
เราจะได้เจอป้าป้าแล้ว
ได้ก็ลงไปเห็นโปเอสอันนั้นนี่ไอ้ห่าดิ
อันนี้คือเรานินทานะพี่น้องนะ เรา
มั่วเรามันออกหลายคลิปแล้วประโยคนี้นะ
ใครจะด่าไร้สาระ
เราพูดระยะเผาขนเลยนะ
ไม่ด่าไร้สาระหรอก
เชื่อว่าเขาไม่มา
ยังไม่มาใช่ไหม
ยัง
เออยังไม่มาใช่ไหม
ใช่เหรอว่ายังไม่มาแล้วใครนั่งกระปุกอยู่นะ
นั่งกระปุกเลยบ่
ใช่นั่นไงไอ้ก้าวไม่ใช่บอก
นั่นไงรถเจ้าเก่า
ไอ้ก้าวเหรอเบิร์ดนางอยู่ตัวหินอ่อนแมนบอก
เฮ้ยทำไมพาเรามาแบบนี่มากเลยนะ
ช่างก็ยังไม่กลับ
สงสัยจะทำให้เสร็จมั้ง
อืม
มีมาดึงเอาฟืนหน่อยด้วยเนี่ยมาต่อย
ไม่ไม่เสร็จหรอกหน้าบ้านเลย
เข้าซอยนี้ด้วยเข้าซอยนู้นเอาบ้านหายไป
เอาน้องไอหลงกำไปทั้งวัน
ทางก่อนเธอ
ดูฝั่งนี้
นู่นเธอดูก่อนนี่ เธอดูก่อนนี่ เธอดูก่อน
ใครมายกบ้านไปบอก
ใช่
โอ้พี่น้อง
ไหนจะของไหนจะ
ปกติจะเข้าฝั่ง
นี่เธอดูรถก่อน
อื ม
เริ่มไปแล้วแต่ละคน
เอาแล้วนะ มีใครมายกบ้านไปพี่น้อง เฮ้ยเขาก็ถ่ายเราได้นี่ เฮ้ย คิดถึงแล้วสิเออ
ไม่คิดถึงหรอกเบาหู
เฮ้ยรอก่อนดิไอ้
คิดถึงเขาละสิ
เดี๋ยว
นะขนมพอตก
เอาไปให้หน่อยเธอนั่นแหละ
เป็นไง ไปตั้งแต่สิบโมง
หายไปทั้งวันผมเข้าใจแล้ว
ว่า
ว่าพวกเจ้าหายไปไหน
ตั้งแต่สิบโมง
มันคุ้มค่าเที่ยวเลย
อืม
เที่ยวนี้คุ้ม
กัปตันว่าไง เจ๋งไหม
ดูโคตรเหล็กหนา
เด็กอย่างหนาเลย
ใช่ โอ้โห
เต็มคาราเบล เต็มคาราเบล
เต็มคาราเบล
หนักตึกเลยนะนี่
โอ้ประตู ประตู
ทุกคนว่าไง
เดี๋ยว
เอ้าทำไมมันหลายบานจังเลย
อ๋อประตูห้องนอน
หนึ่งสองสามเนี่ย
ประตูห้อง
ประตูหน้าบ้าน
อ๋อ
เต็ม
ประตูห้อง
วันนี้จะบอกว่าแม่บ้านพวกคุณช้อปปิ้งจนดูถุงแต่ละคน
ลงมาจากรถพลุงพลังเลย
รู้สึก
อันนี้ได้อะไรมาเนี่ยน้องไอซ์ ถ้าหมดไปหกพันเลยเหรอ
อุ้ยหกพันเนี่ย
หมดไปหกพันเลย
ส่วนได้จังคือหมดไปสามแสน
มันไม่ทำ
สามร้อยหรือเปล่า
ได้ทองสามสิบบาทอ่ะ
อืม
ป๊าป๊า
ของฝอยหรือเปล่า
ป๊าป๊ารู้ได้ไงว่าหมดสามร้อย
อื้อหือ
ซื้อกางเกงให้ป๊าป๊านะ
อืมจะถึงบ้านแล้ว คิดถึงผัวจัง
พี่แดง
ป๊าซื้อขนมให้ป๊าอะไร
สี่สิบบาทไม่พอ
ยืมกัปตันอีกเหรอ
ยืมไป
วันนี้
ด่า
เดี๋ยวเล่าสู่กันฟังก่อน
เอาเลยจัดการ
วันนี้นะเป็นวันที่
เฮ้ย
เขา
น้ำปั่นน้ำปั่น
ให้งะให้เงินมา
น้ำปั่นจะ
ให้เงินมาสี่สิบบาท
ให้เงิน อันนี้ให้เงินผัวมาเท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง
อันนี้ล่ะ ให้มาเท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง
ผมอ่ะให้เขาให้ผมมาสี่สิบบาท
ไม่เท่าเพื่อน
คิดดูไปกินก๋วยเตี๋ยว ร้านที่เรากินเมื่อวาน
ก๋วยเตี๋ยวกี่บาท
ทุกคนสั่งก๋วยเตี๋ยวพิเศษหมด
สามสิบสี่สิบ
ผมไม่กล้าสั่งพิเศษ ผมสั่งธรรมดากับตันนั่งขำอยู่ เหลืออยู่สิบบาท
คราวหน้าเรา
หิวขนม
ทำไมป๊าป๊าไม่ถามเขาล่ะ
ว่าเซ็นได้
เขาอยากกินขนม
ใช่ซื้อขนม ซื้อขนมได้สิบบาทตอนเย็นหิวอีก
อืม แล้วทำไง
ยืมอีก
อันนี้เลี้ยงบ้าง อันนั้นเลี้ยงบ้าง คนละสิบยี่สิบ
คุณต้องทดแทน
บุญคุณต้องทดแทน
อันนี้นะ
อะไรไม่ได้ ซื้อให้ป๊าตั้งหนึ่งร้อย
ไม่ ได้ได้ไงเขาแบ่ง
มันต้องแบ่งกันแล้วล่ะพี่
กี่ชิ้นกี่ชิ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สงสัยต้องแบ่งขนมคืนแล้วล่ะ
ไม่แบ่งได้ไง
เฮ้ย มันขี้กว่าได้เจ็ดชิ้น
แกนะวางแผนไว้ทั้งหมดแล้วแหละ ฉันรู้หมดแหละฉันไม่แบ่งหรอก
กับตัน
ถ้าไม่แบ่งผัวเจ้าก็หิวนะ
แล้วแต่ฉันไม่ได้ฉันไม่ได้บอกให้หิว
อ่ะเดี๋ยวเราสอบถามดีกว่าว่าอันไปไปเนี่ยมีมีอะไรได้บ้าง
มีอะไรได้บ้างยังไง
ได้อะไรบ้างบ้าง
ได้ใส่ปลาได้ใส่มองได้กินปลา
ฮะมอง
นี่
อ๋อซื้อมองมากี่อันนี่
ฮะ ไม่รู้กี่หำไม่รู้อ่ะ
ป๊าดโคตรมองโอ้โห
สามรายการน่ะ ที่เขาสั่งเมื่อคืนน่ะนะ
อันนี้มันมองรุ่นใหญ่เลยนี่
มองใส่ปลาอันนี้นี่ไหม
ที่ว่าหามานี้มั้งมันติดเหลืองใช่ไหม
เออของค่อยน่ะติดเหลือง
เราก็ติดเหลือง
พอมาต่อยเขียนหออำเลยอ่ะนะ
เออฟองคือกัน
โอ้โห
แต่กล่องพัสดุนะไม่รู้ของใคร แต่มาในชื่อแม่ ยกลงมาดูหน่อยสิ
นี่มีอันนู้นด้วย
เฮ้ย
มากระทุ
หมูกระทะแก้ว เอฟ ซี
หมูกระทะยายกำลังจะเกณฑ์หน่อไม้ด้วย
โอ้โห มีนั่งร้านกี่กี่ชุดนี่แม่มาต่อย
สี่
นั่งร้านมาสี่ชุด
ใช่
เราคือสามารถปีนขึ้นทำยิงหลังคาได้เลย
เจ็ดพัน รู้สึกว่าเจ็ดพันหนึ่งร้อย
อากาถือทำไม
ยี่สิบหรือยังไงนี่แหละ
อันนี้นะชุดชุดนี้นะ
ใช่ ใช่
แล้วก็ประประตูหน้าต่างเนาะใช่ไหม
ใช่
ประตู
คืออย่างมัน
โอ้โห เต็มคาราเบลเลย
มีแต่ของเรา
ค่อยจะบอกว่า
ว่า
มันมีแต่เสื้อผู้หญิง
ส่งพัสดุปลายเอออะไรนะ เก็บเงินปลายทางเนาะที่สั่งเหล็กอะ
เออ ผมอยากจะสงสัยมากเลย ผมสง
ค่อยคุยกับเจ้าของร้านแล้ว
ค่อยค่อยขอสงสัยหน่อยนะ
ว่า
มี ฮะเออ
หัวมา
ผมผมขอสงสัยนิดนึง วันนี้เขามาส่งเหล็ก แล้วก็ลูซิ่ง เขามาส่ง มีบินเก็บเงินปลายทาง
อืม
หมื่นแปด
อืม
ผมก็เลยมองหน้ามองตากันล็อกเล็กล็อกเล็กเอ้าสูมันจะเอาเงินมาแต่ใส่ละหมื่นแปดบัดนี้ เมียให้ข่อยมาสี่สิบบาทข่อยก็บอกพ่อใหญ่ผมมีเงินอยู่สี่สิบบาทเลย อันก็อันนี้ก็มีอยู่ร้อยหนึ่งอันนั้นก็มีอยู่ร้อยหนึ่งเขาจะเอาอย่างละใจายเขาบัดนี้
อืม ค่อยคุยกับเจ้าของร้านเขาว่าไปเลยไปให้น้องๆเขามีคอนเทนต์
บอกว่าร้อย มีอยู่หกสิบ
โอ้
โอ้วางแผนกับเจ้าของ
อืม
วางไป
ร้าน
ว่าเราตกใจแล้วจะทำยังไงวะ
วางแผนกับเจ้าของร้านนี่เอง
เอ๊ะแล้วทีนี้ เอฟ ซี ก็โทรหาทั้งไลน์ทั้งโทรทั้งไลน์ทั้งโทร บอกว่าน้องๆเขาไม่มีตังค์จ่าย
แต่หารู้ไหมว่าเจ้าของร้านสมรู้ร่วมคิด
อืม
เจ้าของร้านสมรู้ร่วมคิดด้วยครับผมวางแผน
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เอ๊ะแต่ว่ามันเนียนเกินนะเพราะ
เฮ้ยเหมือนขนมพี่ออสซื้อมาเลย
คนที่ส่งของมาเขาก็หน้าหน้าเขาดูเหมือน
เอาลูกชิ้นนะ คลิปผมลูกชิ้น
เขาไม่รู้
เฮ้ย
เพราะว่าผู้คนที่ไอ้เจ้าของร้านเขาพูดด้วยนะมันอีกคน แล้วคนที่มาส่งก็อีกคน
อืม แต่ว่า
อืม
คนที่มาส่งนี่เขาคิดจริงเลยนะ
หน้าเออไหมเวอร์ไหม
เอ้าเขาก็ว่า เอ้าเฮ็ดยังไงล่ะบัดนี้
คนเนี่ยจ้ะเข้าทารกเหรอ
โทรก็โทรไม่ได้ไม่มีคลื่นอีก
อืมเออ
ประสานงานไม่ได้อีก ก็เลยบอกให้พี่เขาว่าขับรถไปที่กกตูมแล้วไปประสานงานนะเพราะว่าผมไม่มีเงิน
อ่า
ใช่พกเงินผมเนี่ยสี่สิบบาท
แต่เจ้าของร้านเขาน่ะชิลมากเลย เขาบอกว่าไปเที่ยวตั้งแต่สี่โมงเช้า จนสี่โมงเย็นทั่วไหมเมืองสกล
อืม
อืม
วันนี้ไปกี่ที่นะทำไมกลับมาค่ำเลย
เยอะเลยอืมเสียดายไม่ได้แวะตลาดไม่งั้นสองทุ่ม
ถ้าถ้าสมมุติว่าแวะตลาดเต่างอยเนี่ย น่าจะถึงบ้านสองทุ่ม
โอ้โห แล้วไม่บอกกันนะ เราก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว เวอไปเวอมาเข้าป่าลงห้วย
เข้าป่าบ้างเนอะ
หมดคอนเทนต์แล้วกลับตัว โอ้โหจะยกเสาไว้รอก็กลัว
เออ คลิปนี้น่ารักน่ารักอำเล่นเล่น
อืม เอฟ ซีสรุปคือเขาเตรียมกันแล้วนะ
อืม
คลิปที่เก็บเงินไปทาง
เตรียมกับเจ้าของร้านซะด้ว
<laughs>
ใช่
ย
แล้วไอ้คนส่งเขาก็ไม่รู้จริงด้วย
คนจ่ายตังค์อยู่ทางนี้
ใช่ เราก็คนคนส่งเขาก็ไม่รู้น่าจะจริงแล้ววะเขาทำเหมือนจริงมากเลย
อืม
แต่เขาก็ไม่รู้จริงอะแหละ
เขาไม่รู้จริงแหละ
ที่นี่เขาจะ
อ่านะคะก็เป็นการบอกกล่าวนะเล่าข่าวให้น้องๆฟังเนาะนะ
อืม นี่เอฟ ซี กลับมาก็
เราก็เต็มคาราเบลก้าวเอากล่องนั้นลงมาดูหน่อย
เต็มคันรถเลย เอฟ ซี ท่านนะ
นะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ
แล้วก็เสร็จภารกิจนี้คือเราจะได้กินปลาทุกวัน
พบกันใหม่สวัสดีค่ะ